ต้องขับรถเก่งขนาดไหนเนี่ยดูทุกคนทางตรงนี้เขาให้ขับ 80 นะคะ บีขับได้สูงสุดแค่ 60เลยทุกคน 80 อ่ะ โอ้โห ต้องแข่งรถเลยไหมเนี่ยโอ้ ทุกคนสวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับบีอีกแล้ว ข้างหน้าเลยค่ะ จากที่ไม่เคยคิดว่าจะเก็บก็ต้องได้เก็บเพราะว่า หมอที่ทำงานบอกว่าต้องลองกินนะ เพราะว่ามันอร่อยมากทุกคน วันนี้นี่เลยค่ะ เราจะมาเก็บนี่นะ อันนี้คือเห็ดปีกนกนะคะ มันจะมีรุ่นที่กินไม่ได้ด้วยเนาะ เดี๋ยวบีจะเปิดให้ดูนะคะ รุ่นที่กินไม่ได้เนาะ แต่ว่า2แบบกินได้ แล้วก็รุ่นที่กินไม่ได้1แบบนะคะ อันนี้คือกินได้ นี่เนาะ เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนนะคะ เดี๋ยวบีจะไปทำความสะอาดแล้วก็มาให้ผ่าให้ดูอีกทีนึงเนาะ ตอนนี้คือหนาวมากแล้วเห็ดอะไอตัวเนี้ยออกเยอะมากทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวดูให้เยอะขนาดไหน ตอนนี้คือมีแต่เห็ดไอตัวเนี้ยทั้งหมดเลย อันนี้แก่หรือเปล่า เดี๋ยวดู อันนี้แก่ ทุกคนดูกลุ่มนี้สิ นี่นะคะ เราจะเลือกเอาเฉพาะดอกอ่อน ขามา อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยแก่หมดเลย4ดอก ได้ อุ้ยลมแรงมาก อันนี้คือดอกกำลังแบบสวยเลยอะทุกคนดูค่ะ สวยมาก ตอนนี้อากาศอยู่ที่8องศานะจ๊ะ อันนี้ทำไมปูดๆไม่ได้ แล้วก็นี่ อันนี้น่าจะได้ นี่ค่ะ นี่ อู้ดูสิคะ สวยมากเลย ยังอ่อนอยู่เลยอะบีคิดว่าประมาณไม่กี่ดอกอะก็จะพอแล้วล่ะ โอ้โห เดี๋ยวดูข้างหน้า ใหญ่มาก เป็นกลุ่มเลยเนาะ เนี่ยค่ะ คือหน้าหนาวอะเขาจะออกแบบเยอะเป็นพิเศษทุกคนดู จะเต็มตะกร้าแล้วจ้ะ เนี่ยดูข้างหน้า ดูค่ะ เป็นกลุ่มเลยอะเนี่ย มันไม่มีเห็ดอื่นเลยเหรอ มีแต่เห็ดไอตัวเนี้ย อุ้ยอันนี้ไม่เอาหรอก ดูดอกนั้นทุกคน โอ้โห ความใหญ่ ใหญ่มาก นี่ดู เด็กมานั่งได้เลยมั้งเนี่ย โอ้ใหญ่เกินเราก็ไม่เอาเนาะ แล้วดอกนี้ล่ะได้ไหม โอ้โหดูพอนั่งเก็บปุ๊บดูตอนแรกบีไม่เห็นทุกคนที่มันอยู่ข้างๆดอกใหญ่ดูค่ะ เนี่ย โอ้อยู่ใต้นี้มันก็เลยสีนี้ไปเลยเนาะ เนี่ยค่ะโอ้โหทุกคนดอกอะแต่ละดอกนี่เห็ดไอตัวนี้ใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวจะให้ดู ใหญ่มาก โอ้ นะคะกางมือออกแล้วก็นี่ ดู อันนี้ต้องไปซ่อมนิดนึง มันเหมือนกับเห็ดไอ้นี่เลยอะไรนะใต้ดอกเขาอะ เห็ดหนังไก่อะแต่เขาเป็นตระกูลเดียวกันนะคะ เนี่ยเป็นตระกูลเดียวกัน เนี่ยเต็ม โอ้หนาว ดูอันเนี้ยเหมือนกับเห็ดไอเนี่ยอะไรนะ มัตสึทาเกะทุกคนที่พี่ติ๊กเก็บอะแต่ว่ามันไม่ใช่อะ มันจะใกล้เคียงกันมากเลยเหมือนกันเด้เลย ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปนั่งตัดกันนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมา บอกด้วยว่าทำไมเขาถึงล่าตัวมูดเดี๋ยว เพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากๆเลยเนาะ คือในคลิปบีไม่ได้บอกไงทุกคนว่าเขาแบบ ล่าไปทำไมแต่ว่าอันนี้คืออะไรอะ เนี่ย อ๋อไม่ได้ เนี่ยมันเหมือนเห็ดมัตสึทาเกะมากเลยทุกคน เหมือนดู แต่ว่าเห็ดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อุ้ยดอกนี้ดอกอ่อนเอาเนี่ยโอ้โหดอกนี้สวยมากเลย สวยสุดเท่าที่เก็บมา ของรอบนี้เลยดูค่ะ นี่ไป โอ้โหดู เบลอเลย ไปพอแล้วล่ะแค่นี้ก็คือแบบว่าโอ้โหไม่รู้จะกินยังไงละเดี๋ยวเราไปทำกินกันด้วย โอ้ นี่ เยอะมากเลย ตัดขากันค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยค่ะ ที่พี่บอกว่ามันเหมือนกับใต้เห็ดใต้ตรงเนี้ยมันเหมือนกับเห็ดหนังไก่ใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็นตระกูลเดียวกันนะทุกคนอันเนี้ยชื่อเต็มๆเขาก็คือว่า
Männyn suomu orakas. Männyn suomu orakas.
มันเกิดที่ พื้นที่ที่แบบว่ามีต้นสนนะทุกคนแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่มันไม่ได้เกิดในพื้นที่แบบเนี้ยอันนั้นนะคือจะกินไม่ได้ นี่ตัดไอ้ขาจะไม่เอาเลยนะทุกคน จากที่หมอกินนะหมอเขาบอกว่าลองไปทำดูนะคือ texture คือทุกอย่างอ่ะมันเหมือนกับหนังไก่เอ้ยมันเหมือนกับเนื้อไก่เลยทุกคนแต่เพียงแค่ว่าคือรสชาติมันไม่ใช่เนื้อไก่ไงนั่นแหละเนี่ย เห็นไหม เนี่ย มาเดี๋ยวจะมาตอบคำถามด้วยว่าทำไมเขาถึงล่าตัวมูสใช่ไหมคะ ทุกคนที่ฟินแลนด์น่ะตัวมูสอ่ะเยอะ มากๆเลยนะ เท่าที่บีได้อ่านข่าวแล้วจำไม่ผิดนะอันนี้น่าจะเป็นของปีที่แล้วนะแต่ว่าตอนนี้มันน่าจะแบบว่าเยอะเพิ่มมากขึ้นเนาะจากของปี 2023 มาทุกคน ตัวมูสน่ะประมาณ 80,000 กว่าตัว 80,000 กว่าตัวนะคือแบบมันเยอะมากๆเลยเนาะ แล้วทำไมเขาถึงล่าใช่ไหมคะเพราะว่า เนื่องด้วยว่าตัวมูสอ่ะมันเยอะมากแล้วที่ฟินแลนด์มันจะมืดเร็วอ่ะทุกคน มันทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะก็คือว่าที่ฟินแลนด์น่ะมันจะมืดเร็วใช่ไหมช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาตัวมูสอ่ะมันจะข้ามถนนมันจะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือมันก็เดินมันก็วิ่งข้ามไปเลยอย่างเงี้ยแล้วรถมาเร็วๆอย่างเงี้ยทุกคนก็ตุ้มตัวมูสอ่ะก็อาจจะแบบตุยไปด้วยแล้วคนก็ตุยไปเยอะเหมือนกันทุกคนนั่นแหละเขาก็เลยจะมีการล่าตัวมูสเนาะ รวมไปถึง ชนรถไฟด้วยแล้วก็อะไรต่างๆนานาคือแบบว่าเกิดอุบัติเหตุจากตัวมูสคือแบบเยอะมากๆเลยเนาะนั่นแหละเขาถึงแบบทำไมถึงต้องแบบมีการล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาให้ล่าที่แบบประมาณไหนก็ต้องดูด้วยว่าแบบแบบ พื้นที่นี้อะไรเงี้ยให้ล่าแบบกี่ตัวแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะล่าได้1ตัวใหญ่นะคะกับตัวเล็กกันเนาะกับลูกเขานั่นแหละ นั่นแหละก็จะมีการไล่ล่าก็จะมีการล่าแบบตัวมดเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าใครก็แล้วแต่สามารถที่จะแบบไปไล่ล่าได้อันนั้นคือไม่ใช่นะคะต้องมีใบอนุญาตอย่างที่บีบอกไปนะ แล้วใบอนุญาต1ใบต่อ1คนเนี่ยก็สามารถ ล่าได้แบบตามที่เขากำหนดอะไรประมาณเนี้ยต้องดูดีๆด้วยเพราะว่าแต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยและช่วงล่าก็ไม่ได้ยาวนานค่ะประมาณแบบ2อาทิตย์3อาทิตย์อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยอย่างที่บีเก็บ มาเก็บเห็ดตอนเนี้ยก็คือ สิ้นสุดการระยะเวลาการไล่ล่าตัวมูสแล้วอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็เลยกล้ามาเนาะ <laughs> นั่นแหละทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนั้นไป แล้วก็ตัวมูสเนี่ยเนื้อมูสเนี่ยเราก็จะเอา มาทำกินนะคะเขาก็ขายราคาแพงเหมือนกันนะ บ้านบีพี่ติ๊กอะเขาจะชอบซื้อมากินเหมือนกันเนาะช่วงที่แบบว่าเขาล่าตัวมูสอะไรเงี้ย แล้วก็เอามาเข้าแบบตู้อบอย่างเงี้ยเอามาตุ๋นแบบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกคนคือเนื้อแบบ พอเอา ใส่ตู้อบใช่ไหมเราตุ๋นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราใส่พวกแบบ เกลือพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบของฝรั่งเขาอะมันก็จะอร่อยอะทุกคนมันก็จะอร่อยเนาะ นั่นแหละก็ตุ๋นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนื้อเขาก็จะแบบ นุ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบไทยเราอย่างเงี้ยก็จะเอามาแบบผัดเผ็ดอะไรอย่างงี้ก็อร่อยแต่คือแบบเราไม่มีพริกไทยแบบสดๆไงทุกคน <laughs> นั่นแหละ นี่อุ้ยดูนี่สิสวยมากเลย นั่นแหละ มันก็จะเป็นอย่างนั้นไป ไออุบัติเหตุการชนตัวมูสอะเกิดทุกปีทุกคนทุกปีจริงๆ แล้วเวลาชนนะส่วนมากมันก็ชนแบบตรงกลางตัวแล้วหน้ากระจกรถอะมันก็จะแตกไงทุกคนแล้วตัวมูสอะมันก็จะแบบกระเด็นแบบเข้าไปที่แบบข้างในรถอะนั่นอะส่วนมากข่าวก็จะเห็นอย่างนั้นนะ ก็จะตุยทั้งคนทั้งไอ้นี่เลย อ่ะ มาเดี๋ยวโอ้ตอนนี้หนาวมากเลยทุกคนหนาวหนาว อ่ะรีบจะจำเอาโอ้โห ไม่ไหวแล้ว8 องศาถ้าไม่ลมนี่คือแบบอากาศดีมากแต่คือแบบลมนี่ เหมือน-10เลยจ้ะไม่ไหวจริงๆเราก็จะแบบลวกๆก็พอเดี๋ยวค่อยไปทำที่บ้าน นั่นแหละเนาะโอเค ไปจ้ะ นั่นแหละทุกคนบีก็คงเอาแค่นี้แหละเนาะก็เดี๋ยวคลิปกินนะคะเดี๋ยวบีจะทำตั้งหากให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่ามันใช้เวลาพอสมควรนั่นนะคะคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในปีหน้ากับคลิปเก็บเห็ดนะคะบีฝากคลิปอื่นๆด้วยนะทุกคนคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ โอ้